เดี๋ยวเราไปติดตามกิจกรรม Army Baber Delivery กันครับ ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สยี่สิบสาม กับกิจกรรม Army Baber Delivery พี่ทหารบริการตัดผมให้น้องนักเรียนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม จัดกำลังพลพร้อมด้วยนักศึกษาวิชาทหาร ออกให้บริการตัดผมแก่นักเรียนโรงเรียนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ตามโครงการ Army Baber Delivery ที่โรงเรียนบ้านหนองแวง คูป่าชาติ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง อีกทั้งช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาด้วยครับ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เป็นการดำเนินโครงการตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ในการช่วยเหลือดูแลนักเรียนที่ยากจน และประชาชนค่ะ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการตัดผมให้กับผู้ปกครองนะคะ ภารกิจนี้ค่ะจึงเป็นการช่วยเหลือประชาชนตามนโยบาย เพื่อให้มีทรงผมสั้นสะอาดเรียบร้อย นอกจากนี้ค่ะยังสร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม สร้างความประทับใจให้กับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับหน่วยอีกด้วยค่ะ
ก็พี่ๆทหารเกณฑ์บางท่าน คือได้ฝึกฝีมือจากอันนี้แหละ พอจบออกไปปุ๊บก็คือสามารถไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ
น้องบางคนก็คือลุ้นมาก <laughs> ระหว่างพี่ๆเขาตัดผมให้ก็ลุ้นมาก
<laughs> เดี๋ยวนี้ครับ
แต่ว่ารับรองว่าผลงานออกมาดี
อ่า
บางคนก็คือยิ้มตลอดเลยค่ะ เป็นกิจกรรมสร้างรอยยิ้มเนาะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายฟรีด้วย แต่บางคนเนี่ย
ใช่ครับ
อย่างน้อง อย่างน้องผ้าคลุมแดงเนี่ยลุ้นมากนะ
อ่า
<laughs> ลุ้นมาก
อย่างแบบทางน้อง ทางน้องตัดผมแล้วก็หล่อ พ่อแม่ก็สบายกระเป๋า
ใช่แล้วค่ะ
ครับ